ตอนที่ 4จ้า เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ในกรุงหังสวดี มีบุตรของตระกูลที่มีทรัพย์สมบัติมากอยู่สองคน ซึ่งเป็นสหายกัน สหาย ทั้งคู่ ต่างก็มีอัธยาศัยในการให้ทาน เมื่อบิดาของแต่ละคนล่วงลับไปแล้ว จึงได้ครอบครองสมบัตินั้นทั้งหมดเลย ทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง ทั้งสองท่านก็ได้เรียกคนจัดการคลังรัตนะของตนมา แล้วก็ได้ตรวจดูสมบัติ เห็นทรัพย์มากมายประมาณค่ามิได้ ก็เลยเกิดความคิดว่า บิดาและปู่ของเราน่ะ สะสมกองทรัพย์สมบัติ มีประมาณมากมายเช่นนี้ไว้ แต่ก็นำติดตัวไปไม่ได้เลย เราจะหาอุบายนำทรัพย์นี้ติดตัวไปให้ได้ ดูวิธีซิว่าเขาจะนำทรัพย์นี้ติดตัวไปอย่างไร ใส่โลงไปหรือ ใส่หลุมหรือ หรือไปเปลี่ยนเป็นกระดาษเงินกระดาษทองแล้วเอามาเผา เป็นรถเอามาเผาเป็นบ้านเอามาเผาหรือทำอย่างไร ท่านทำอย่างนี้ ทั้งสองท่านให้สร้างโรงทานคนละ4แห่ง คือเปลี่ยนจากทรัพย์หยาบมาเป็นบุญก่อน เป็นพลังบุญภายใน และจะแปลกลับไปอีกที เป็น ทิพยสมบัติหรือมนุษย์สมบัติ ติดไปในภพเบื้องหน้า ต้องเปลี่ยนให้ถูกหลักวิชานะ คนหนึ่งก็ได้ ให้มหาทานแก่คนกำพร้า และคนเดินทาง โดยจะถามก่อนว่าต้องการสิ่งใด แล้วจึงให้ในสิ่งที่เขาปรารถนา บุคคลท่านนี้ที่ถามก่อน ว่าต้องการสิ่งใดเนี่ย ก็จะได้รับ สมญานามจาก คนกำพร้าและคนเดินทางว่า คนที่ถาม นี่เป็นโรงทานของคนที่ถาม ว่าเราอยากได้อะไร คนที่ถาม ส่วนอีกคนหนึ่ง คือแปลกดีเหมือนกัน ไม่ถามเลยว่า ต้องการอะไร มาถึงก็นำภาชนะที่เขาถือมาใส่ของเต็มภาชนะแล้ว ก็ให้ไป เอาไป จึงได้สมญานามว่า คนที่ไม่ถาม อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะอีกคนถามว่าต้องการอะไรก็เอาให้ตามที่ต้องการ อีกคนหนึ่งนี่ไม่แล้วคิดแทน อยากให้อย่างนี้ก็เอางี้ไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกำพร้าคนเดินทางจึงตั้งสมญานามคนที่ถามกับคนที่ไม่ถาม ต่อมามีดาบสสองตน ทรงอภิญญาคือได้ฌานสมาบัติ สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้ มีฤทธิ์มากเหาะลัดฟ้ามาจากป่าหิมพานต์เพื่อภิกขาจารแสวงหาอาหาร นี่ท่านมาจากป่าหิมพานต์ เพื่อภิกขาจาร ดาบสทั้งสองก็ได้เหาะลงไม่ไกลจาก เรือนของสองสหายนั้น แล้วก็ประคองภาชนะ ถือบาตรเดินมุ่งหน้าไปสู่เมือง ในเมืองเที่ยวภิกขาจาร ไม่ได้ไปขอทานนะ แต่เอาบุญไปให้ ด้วยอาการปกติ คือสงบเสงี่ยมสง่างาม ทรนงทีเดียว เวลาเดินไปเนี่ย ผู้ที่ มีศีลมีธรรมอยู่ในตัวเวลาถือบาตรไปบ้านไหน จะไปแบบพูดทรนงนะแต่ไม่ใช่ยิงยโสนะ คือ ถือว่าตัวเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญจะเอาบุญไปให้เขา เรียกว่าไปโปรดสัตว์ ระหว่างทางก็จะ เจริญสมาธิภาวนาไป ใจก็เป็นกุศลเป็นบุญ ไปอย่างองอาจเลยทรนงองอาจ ไปในฐานะผู้ให้ นำบุญไปให้ ชนทั้งสองนั้นเห็นพระดาบสแล้วก็มีจิตเลื่อมใส คือมันจะมีกระแสอะไรออกมาสักอย่างของนักบวชเนี่ย ถ้าถือบาตรแล้วถ้ามีศีลมีธรรมอยู่ในตัวเนี่ย มันจะเกิดกระแสอะไรบอกไม่ถูก ที่ญาติโยมเห็นแล้ว alert เกิดความเลื่อมใส คือใจที่คุณเนี่ยมันเลื่อมเป็นเงาแล้วใสกระจ่างขึ้นใจนี่เดินทางออกจากนิวรณ์ ข้อใดข้อหนึ่งก็ออกมา แม้ว่าบางทีไม่ได้ทั้งห้าข้อเนี่ย เกิดความเลื่อมใสใจสูงส่งขึ้นมา อยากไหว้ อยากให้ แล้วก็นิมนต์พระดาบสเข้าไปภายในเรือนของตน นี่เห็นไหมจ๊ะ ถวายภัตตาหารให้ฉัน แล้วก็ปวารณาตัวว่า ขอนิมนต์พระคุณเจ้ามารับอาหารที่บ้านในประจำ ขอนิมนต์เลย นี่สองสหายนิมนต์สองพระดาบส มันก็น่าถวายนะเห็นคนเหาะได้มาเนี่ย ดาบสท่านหนึ่ง ท่านชอบความเย็น หลังฉันแล้วเนี่ย ท่านก็จะใช้ฤทธิ์ของท่าน แหวกน้ำผ่านมหาสมุทรระเบิดน้ำลงไปเลย ไปพักผ่อนกลางวันในภพบาดาล ของท้าวปฐวินทรนาคราช ไปใต้บาดาล ระเบิดน้ำเดี๋ยวนี้ก็ยังทำกันได้นะ จุดเทียนไปแล้วก็เดินลงไปในน้ำแล้วมันจะแบกเป็นช่อง แต่เป็นวิชาวิทยาธร เดินลงไป ปกติไอ้น้ำกับไฟมันต้องดับ มันแหวกไปเลย ไปนั่งเล่นนอนเล่น แต่นี่ดีกว่านั้นไปพบบาดาลเลย ได้เห็นทิพยสมบัติของพญานาค สวยงามน่าเพลิดเพลิน ดังนั้น เวลาขึ้นมาเนี่ย เมื่อรับภัตตาหารแล้วจะให้พร อุปถากท่านนั้น ก็จะให้พรว่า ขอจงสำเร็จ ผลบุญนี้บันดาลให้ท่านได้ สมบัติเหมือนภพปฐวินทรนาคราช พอไปเห็นมาโอ้อลังการเหลือเกินทิพยสมบัติของพญานาค ก็เห็นมาอย่างนั้นเนี่ย ก็เอามาเล่าให้ฟัง อุปถาก็ถามว่าเอ๊ะพญานาคมันเป็นอย่างไร ถามดู มันเป็นยังไงหรือพระคุณเจ้า อยากฟัง พระดาบสก็พรรณนา สมบัติของพญานาคให้อุปถากฟัง ทำให้อุปถากคนนั้นก็ alert ขึ้นมาสิ พอทำบุญพอถวายเสร็จ ภัตตาหารเสร็จก็ตั้งความปรารถนาสาธุเดชผลบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าได้สมบัติพญานาค ส่วนอีกดาบสหนึ่ง ชอบไปพักผ่อนเวลากลางวันที่ภพดาวดึงส์ โดยไปพักอยู่ที่วิมานว่างเปล่าที่มีชื่อว่า เสรีสกะวิมาน เพราะวิมานนั้นว่างดี อยู่ว่างๆก็ไปนั่งที่วิมานว่างๆแล้วก็ได้ไปเห็นสมบัติของท้าวสักกะเทวราช พอลงมาก็ มาให้พร อุปถากของตนว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ขอให้ท่านได้สมบัติ เหมือนท้าวสักกะเทวราช อุปถากนั้นก็ถามพระดาบสว่า วิมานของท้าวสักกะเป็นอย่างไร ท่านก็พรรณนาให้ฟังว่าโอ้ยสวยงั้นสวยงี้สวยงุน จึงตั้งความปรารถนา สาธุด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้ถวายทาน ขอให้ได้ทิพยสมบัติของ ท้าวสักกะนั้น อุปถากคนแรก ละโลกไปแล้ว ได้ไปเกิดแทนที่ปฐวินทรนาคราช พอเกิดมาก็ ระลึกชาติได้ฌาน เห็นร่างกายก็เอ๊ะทำไมมันยาวขึ้น รูปร่างอย่างนี้เข้าเพราะเวลานาคเกิดขึ้น จะเป็น
นาค
นาค ก็เลยมีความคิดว่าที่เรามาเป็นนาคเนี่ยเพราะดาบส ท่านนั้นน่ะ สรรเสริญว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันสวยงามไอ้เราจะไปรู้ไง ถ้าไล่ฟังเราก็เชื่อ พอเชื่อเราก็ตั้งความปรารถนา แต่มาถึงตอนเนี้ย แทนที่เราจะไปด้วยขาก็เลื่อยไปด้วยอก ทำไมดาบสไม่รู้จักที่อื่นที่ดีกว่านี้เหรอ แต่พอมาอยู่ในยูนิฟอร์มนี้แล้วก็มันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว จนกว่าจะหมดเวลาเนี่ย ส่วนอุปถากอีกท่านหนึ่ง ได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชตามที่ตนปรารถนา ทีนี้มันอย่างงี้สิ ถ้าต่างคนต่างเกิดแล้วต่างคนต่างไม่เจอกันก็ไม่ค่อยจะมีปัญหา ทีนี้ทุกครึ่งเดือน ถึงวันพระเดือนดับก็ดีเดือนเพ็ญก็ดีเนี่ย พญานาค จะต้องแปลงร่างเป็นเทวบุตร เพื่อไปเข้าเฝ้าท้าวสักกะเทวราชพร้อมกับท้าววิรุณปักษ์มหาราช แล้วต้องไปเฝ้าเสมอเนี่ย ก็ไปเห็นเพื่อนของตัวเขา เป็นท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะเทวราชก็เห็นพญานาคก็จำได้ สหายเก่าเพราะระลึกชาติกันได้ จึงถามว่าอ๋อเพื่อน ไปเกิดเป็นอะไรเนี่ย พอเป็นเทวบุตรขึ้นมาเนี่ยทักทายว่าไงเพื่อน ปรากฏว่าเพื่อน จิตใจหงอยสนิท และบอกว่า ท่านมหาราช โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใคร เพราะตอนนี้ ข้าพเจ้าได้ไปเกิดในที่ที่ต้องเลื้อยไปด้วยอก เป็นบุญของท่านในที่ท่านได้มิตรดีเนี่ย ท่านจึงได้สมบัติใหญ่มาเป็นท้าวสักกะเทวราช ดู เพื่อน ที่ได้สมบัตินาคจิตใจหงอยสนิทหน้าอย่างเงี้ย คิ้วขมวดงี้ นาคนี้เองเป็นต้นเหตุอย่างสำคัญ ในการทำให้เกิดข้อห้ามบุคคลที่ไม่สมควรบวช ความจริงแล้วน่ะ เป็นบุญของนาค ที่ทำให้เกิดข้อบัญญัติห้ามบุคคล ที่มีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนบวชในพระพุทธศาสนา คือเพราะนาคเป็นเหตุจึงทำให้บัญญัติข้อนี้นาคก็มีส่วนแห่งบุญในนี้ ไม่งั้น บุคคลที่มีสมบัติไม่ถ้วนก็จะมาบวชกันเยอะแยะ ยุ่งเลย เดี๋ยวครุฑมามั่งเดี๋ยว ยักษ์มั่งเดี๋ยวโน่นเดี๋ยวนี่ พวกคุมเกลือมาบวช เพราะถ้าให้บวชไป ก็มีแต่จะทำให้พระศาสนามัวหมอง เกิดความวุ่นวายไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเลื่อมใสแก่ใครเลย เรื่องนี้ ก็มีอยู่ว่า นาคตนหนึ่ง ได้แปลงกายเป็นคน เป็นมนุษย์ มีศรัทธา อยากบวช ก็มาขอบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เรื่องมีอยู่ว่า ในการนั้นพระพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนชีพอยู่ มีนาคตนหนึ่งเกิดความเบื่อหน่ายระอากำเนิดนาคของตนเพราะต้องเลื้อยไปด้วยอกเงี้ย มันเบื่อเหมือนกันนะ ไม่สง่างามเลย คิดอยากจะพ้นจากความเป็นนาค กลับมาได้อัตภาพเป็นมนุษย์เห็นไหม ความเป็นมนุษย์นี่เป็นเพศอันประเสริฐ พึงใช้เพศอันประเสริฐเนี่ยสร้างบารมีเถิด จึงมีความคิดต่อไปว่า พระภิกษุเชื้อสายศากยบุตร เป็นผู้สงบ ประพฤติพรหมจรรย์ พูดคำสัตย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม หากเราได้บวชในสำนักพระภิกษุ เชื้อสายศากยบุตรเหล่านี้ เรา คงจะต้องพ้นจากกำเนิดนาคอย่างแน่นอน กลับมาได้อัตภาพที่เป็นมนุษย์โดยเร็วคือได้ร่างกายที่เป็นมนุษย์ โดยเร็วอย่างแน่นอนเลยเนี่ยมีความมั่นใจอย่างนั้น เพราะหน้าอย่างนี้คิดดูสิ น่าจะไม่โกรธเลยเนี่ย หน้านาค ครั้นแล้วนาคจึงแปลงร่างของตนเป็นชายหนุ่ม เข้าไปหาภิกษุทั้งหลาย แล้วก็ขอบรรพชาอุปสมบท ภิกษุทั้งหลายก็ไม่ได้ระแวงสงสัยอะไร จึงให้นาคแปลงนั้น บวชเป็นพระตามความปรารถนา ใครจะไปรู้ว่าเห็นเป็นมนุษย์มาอย่างนี้ เมื่อบวชเป็นพระแล้วพระนาคนั้น ได้อยู่อาศัยในกุฏิหลังสุดท้ายกับเพื่อนภิกษุอีกรูปหนึ่ง นี่พระมนุษย์กับพระนาคอยู่ด้วยกัน ในเวลากลางคืน เพื่อนภิกษุรูปนั้น ก็ได้พักผ่อนจำวัดไปตามปกติ แต่ภิกษุนาคนั้นน่ะ ไม่อาจเผลอตัวหลับสนิทได้ เพราะ ถ้าหลับสนิทเมื่อไหร่ร่างจะกลับกลายเป็นนาคตามเดิม จึงต้องนั่งโงกเงกโยกเยก งีบแบบหลับนกงั้นน่ะ ครั้นปัจฉิมยามใกล้สว่าง เพื่อนภิกษุ ตื่นนอนแล้วออกไปเดินจงกรม นี่ดูกิจของพระนะ บำเพ็ญสมณธรรมในที่กลางแจ้ง นี่เขาบวชมาเพื่อการนี้ บำเพ็ญสมณธรรม เดินจงกรมปฏิบัติธรรมอะไรต่าง ฝึกใจให้หยุดให้นิ่ง พระนาค เห็นเป็นโอกาสดี จึงวางใจ เอนหลังแล้วก็ดำดิ่งสู่ สุขไสยาสน์ หลับอย่างสนิททีเดียว ทันใดนั้นเองร่างของพระนาคนั้นก็กลายกลับไปเป็นนาคดังเดิม นอนขดเต็มกุฏิทั้งหลัง แสดงว่าตัวไม่เล็กเลย พระเพื่อน มาเดินจงกรมกลับใจกำลังอเลิศเบิกบาน เพราะได้บำเพ็ญสมณธรรม กลับมา ผลักบานประตู คิดว่าจะเข้าไปในกุฏิ พอถึงเวลาที่จะตั้งบิณฑบาตแล้ว ก็ปรากฏว่า เห็นกุฏิทั้งหลังมีงูนอนขดเต็มพื้นที่ก็โต๊ะกระจายเลยเนี่ย ร้องเอะอะขึ้นเลย พวกภิกษุทั้งหลายได้ยินเสียงร้องเอะอะนั่น ก็พากันวิ่งมาถามว่า อาวุโส ท่าน ร้องเอะอะทำไม ภิกษุรูปนั้นก็บอกว่าอาวุโส ท่าน งูครับ งูครับ พูดได้คำเดียว งูนอนขดเต็มกุฏิเลย มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย แล้วงูอะไรก็ไม่รู้ตัวเบ้อเร่อเลย มีหงอนด้วย นอนขดอยู่ นาคนั้นได้ยินเสียงภิกษุ จึงตื่นขึ้น กลับร่างเป็นภิกษุนั่งอยู่ในกุฏิของตน ภิกษุทั้งหลายก็เปิดประตูช่วยกันเข้าไป ถามว่า อาวุโส ท่านเป็นใครอ่ะ เพราะเมื่อกี้บอกเป็นนาค อันนี้อ้าวเห็นเป็นพระนั่งอยู่ ท่านทำอย่างนี้เนี่ยเพื่อต้องการอะไร พระนาคนั้นจึงบอกความประสงค์ของตนให้ภิกษุทั้งหลายทราบตั้งแต่ต้น ก็ผมมีกุศลศรัทธาอยากจะบวชเพื่อจะเอาบุญเนี่ย จะได้พ้นจากอัตภาพจากการ เป็นนาคให้มาเป็นมนุษย์ ภิกษุทั้งหลายจึงพากันไปกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ทรงทราบ พระองค์จึงทรงรับสั่งให้ประชุมสงฆ์ ปรารภเรื่องนาค ปลอมมาบวชเป็นเหตุ และก็ประทานพุทธโอวาทแก่นาคนั้นว่า เธอเป็นนาค มีสภาพที่ไม่เจริญงอกงามในพระธรรมวินัย เป็นธรรมดา ไปเถิด เอาอย่างนี้ เธอจงไปรักษาโอโบสถศีล ในวันพระ14ค่ำ15ค่ำและก็8ค่ำ ด้วยวิธีนี้เนี่ย เธอจึงจะพ้นจากความเป็นนาคแล้วก็จักได้กลับได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ไม่ต้องมาบวชหรอก แค่ไปรักษาอุโบสถศีลเท่านั้นแหละ อานิสงส์อุโบสถศีลนี่มีมากทีเดียว จะทำให้เธอกลับมาเป็นมนุษย์ได้ นาคนั้นได้เสียใจร้องไห้ หลั่งน้ำตา แล้วก็เดินออกจากสถานที่นั้นไป แต่ก็ได้ฝาก คำว่านาคเนี่ย ทิ้งไว้ในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นก่อนบวชเป็นพระจึง แต่งตัวเป็นชุดนาค บวชนาค ที่ทุกคนว่าบวชนาคให้เป็นพระ คือยังรักษาคำนี้เอาไว้เนี่ย ส่วนนาคนั้นร้องไห้ทีเดียวเนี่ย ได้จากสถานที่นั้นไป นี่ก็เป็นเรื่องราวของนาค ตอนที่ 4จ้า